มันมีเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับการจัดอันดับเกาะที่ดีที่สุดในแถบเอเชีย
อืม
นะครับโดยสื่อท่องเที่ยวชื่อดังที่ชื่อว่า Condé Nast Traveller
ครับ
ซึ่งเป็นสื่อท่องเที่ยวระดับโลกนะครับซึ่งเจาะกลุ่มนักท่องเที่ยวระดับลักชัวรี่หรือว่าคนที่มีกำลังซื้อในประเทศอังกฤษ มีการเผยแพร่ผลสำรวจจากผู้อ่านนะครับในหมวดเกาะที่ดีที่สุดในเอเชียประจำปีนี้ ปรากฏว่าผลการสำรวจออกมาเกาะบาหลีในประเทศอินโดนีเซียคว้าอันดับที่
อืม
1 ไปครอง เกาะที่ดีที่สุดในมุมมองของนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม ครับ
ส่วนเกาะสมุยของเราที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม
เราอยู่ในอันดับ 2 คุณตั๊ก
ครับ
ห่างจากที่ 1 แบบฉิวเฉียด เพราะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาก็ชอบมาพักผ่อนที่สมุยเหมือนกันนะฮะคือนึกถึงประเทศไทยเนี่ยก็นึกถึงอยู่ไม่กี่ที่นะภูเก็ตสมุย
ใช่ ครับ อืม
พัทยานะฮะ
ครับ
ก็สมุยก็ติดอันดับ 2 ภูเก็ตอยู่ในอันดับ 4 นะฮะ